แต่ปางหลังยังมีนครใหญ่เมืองไกลๆต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเลื่องลือระบือไป ประชาชีเลื่องลือระบือไป นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่หน้าเหมือนหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์ไม่ต้องการและเป็นจุดอับแห่งความรักของแก้วมณีหน้ามา เต็งตุเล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 ง ตุเลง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 
ในหมู่บ้านเล็กๆชานเมืองมิถิลา มีชาวบ้านครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่อย่างมีความสุข นายซ่อมและนางช้อน มีลูกสาวคนหนึ่งชื่อว่านางแก้ว แต่มีหน้าตาคล้ายม้า ชาวบ้านจึงพากันเรียกว่า แก้วหน้าม้า ณ เมืองมิถิลา มีกษัตริย์ชื่อท้าวภูวดลมงคลราช และพระมเหสีชื่อนันทาเทวี ทั้งสองมีพระโอรสชื่อว่าพระปิ่นทอง
อืมแม่ ลูกเรายิ่งโตก็ยิ่งหล่อเหมือนพ่อนะ <laughs> เชื้อนี่แข็งแข็งจริง
แหมชมตัวเองเลยเหรอเพคะ
ๆอืมจ้า
ความจริงอ่ะเป็นเพราะแม่สวยต่างหากลูกชายถ้าเหมือนแม่ก็ต้องหล่อเป็นธรรมดาละเพคะ
อืม โอ้โหเล่นอย่างนี้เลยนะ <laughs> เออแล้วนี่ลูกเราไปเล่นที่ไหนล่ะเนี่ยหืม
ก็ไปเล่นกับเจ้าหอยตามเคยละเพคะ
เฮ้ยจ้าจ้านี่เนี่ย เจ้าหอย นี่ ฮะโอ้โหเจ้าหอย
เฮ้ย
แรงเจ้าไปไหนหมดเนี่ยเล่นฟันดาบแค่นี้หมดแรงแล้วงั้นเหรอ
โอ้ท่านเหนื่อยจะแย่อยู่แล้วอ่ะเล่นมาตั้งครึ่งวันแล้วนะท่านเหนื่อยนะท่านรู้จักมาก
โอ้ขนาดเหนื่อยอะพูดเสียงดังขนาดนี้
โอ้ โอ้
เจ้าหอยพูดมากมา
โอ้ย โอ้ไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เร็ว โอ้โห โอ้ยโอ้ยเก๋าโจเซ็งเว้ย
โอ้ โอ้
เฮ้ย
โอ้เหนื่อย
งั้นเอางี้นะ
ฮะ
งั้นเราออกไปเล่นที่ชานเมืองก็ได้
ฮะ
ตอนนี้หน้าร้อนน่ะเล่นอะไรดีเนาะโอ้ย
ฮะ หัวเราะอะไรท่าน
ไปเล่นว่าวดีไหม
โอ้
ว่าไงไปไหมล่ะหนุกนะ
ย จะดีเหรอท่านฮะ
เล่นเป็นเปล่า ดีสิ
เดี๋ยวฝ่าบาทรู้เข้าสีแหยแก่เลยอ่ะ
ไม่ต้องมาต่อรองเจ้าต้องไปกับเราตามมา
ฮะ โอ้ยรอข้าด้วย
เร็ว
พี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเดินเดินดันเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดันเดินเดินเดินดันเดินเดินเดินดันเดิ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 น ใจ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 
โอ้ยสนุกจังเลย ลมแรงดีจังเลยอุ้ยลมแรงมากเลยโอ้ยดูสิตึงเลยตึงเป๊กเลยอ๋อจะเอาเฮ้ย ว่าวเราลอยไปแล้วอะเจ้าหอยอยู่ไหนอะไปเอามาแล้ว
โอ้ย
เร็วสิ
โอ้ยได้ได้ได้รอด้วยสิท่าน
รออะไรเล่าให้แมวว่าวเร็ว
โอ้ยไปคนเดียวได้ไงอ่ะโอ้ยโอ้ย
เหมือนฟ้าฝนเป็นใจ ว่าวจุฬาของพระปิ่นทองไปตกยังหน้าบ้านของนางแก้วหน้าม้า
เอ๊ะ ว่าวใครอ่ะสวยจังเลย เอ๊ะน่าจะไม่มีเจ้าของ งั้นเก็บเข้าบ้านละ เฮ้ยนั่นว่าวท่านนี่ผู้หญิงหน้าตาวิลึกคนนั้นถือจู่อ่ะ
เฮ้ยนั่นสิบังอาจมากที่มาเก็บว่าวของข้า
เห็นไหมเห็นไหม
นี่เธอเป็นใครกันน่ะกล้าดียังไงอ่ะเอาว่าวของเราคืนมาเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่
เร็ว
อุ้ย
เฮ้ย
สเปคเลยหล่อบาดใจ ก็ได้แต่ว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนนะ
กินยาม้ามาหรือเปล่าเนี่ยเงินทองอ่ะเรามีมากมายจะเอาเท่าไหร่ก็ได้
ใช่แล้วน้องน้องคงอยากเอาเงินไปทำศัลยกรรมใช่ไหม จะเปี้ย พูดกับเจ้าอุ้ยข้าพูดกับสุดหล่อคนนี้ต่างหากล่ะ คือ
<laughs>
คือ
ฮะ
คือข้าชอบท่าน
ฮะชอบฉัน
อุ้ยชอบได้เลย
ถ้าข้าคืนว่าวให้ท่านจะต้องแต่งงานกับข้า
อุ้ย
เฮ้ย
โอ้โห นี่เจ้าไม่รู้ซะแล้วว่านายข้าเป็นใคร
อืม
ข้าจะบอกให้เอาบุญนะนายข้าคือพระปิ่นทองรู้จักมาโอรสของกษัตริย์แห่งเมืองไม่กินลอเจ้านา
อืม
ชอบ แล้วไงแสดงว่าข้าก็ตาถึงเหมาะสมที่จะแต่งงานกับข้ามากที่สุด ยิ่งทำให้ข้าต้องรีบแต่งที่เร็วที่สุด
ด้วยความเสียดายว่าวแสนรักตัวนั้นมาก พระปิ่นทองจึงแกล้งให้สัญญากับนางแก้ว นางแก้วจึงยอมคืนว่าวให้ และเมื่อพระปิ่นทองได้ว่าวคืน ก็รีบกลับวังทันที หลังจากที่พระปิ่นทองกลับมาถึงวังแล้ว ก็รู้สึกกระวนกระวายใจ ถึงเรื่องที่ได้สัญญากับนางแก้วหน้าม้าหญิงสาวชาวบ้าน
เฮ้ยข้าไม่น่าไปสัญญาอะไรบ้าๆเลยบ้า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 จริงๆ
ว่าคิดว่าเรื่องอะไรที่แท้ก็คิดถึงนางแก้วหน้าม้า
โอ้โห
มันเป็นเพราะรักแรกพบใช่ไหม
โอ้ยเดี๋ยวเหอะเจ้าหอยหลอดนี่
เฮ้ย
เดี๋ยวเจ้าอาจจะโดนไม่ใช่น้อยรักแรกบ้าบอเลยแล้วแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดแล้วไม่ว่าแค่คิดก็หยองแล้ว
โอ้ ข้าพเจ้าแค่ล้อเล่นนะ ขำๆ
แต่ข้าไม่ขำด้วยหรอกแล้วเนี่ยข้าจะทำยังไงดีอะเจ้าอะช่วยข้าคิดหน่อยสินะ ข้าน่ะไม่อยากจะแต่งงานกับเจ้านางแก้วบ้าแก้วบอนั่นเลยอะ
โอ้ยก็ไม่เห็นจะยากพระองค์ก็ไม่ต้องไปสนใจก็หมดเรื่องไม่ต้องติดต่อหรือไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ก็หมดเรื่องโอ้ยเดี๋ยวนะ
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่คุณเรียกในขณะนี้ คนมีแฟนต้องขอโทษทีถ้าหากเบอร์นี้ไม่มีสัญญาณ ตัดใจไว้เป็นแบบรอสายเฉพาะคนโสดเท่านั้น คนไม่โสดก็โทรแล้วกันถ้าหากว่าฉันจะรีบวางสาย คนโสดจะได้โทรมา คนโสดให้โทรมา
โอ้ it's true มันก็จริงของเจ้าอะเนอะถ้าเราไม่สนใจสักอย่างใครจะทำไมอะเนอะขอบใจเจ้ามากเลยนะหอยหลอดเนอะ
หมอเป็นหยังดอกหอยสักอย่าง
เวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่านางแก้วได้แต่คอยเก้อแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าพระปิ่นทองจะกลับมา
แก้วมากินข้าวได้แล้วลูก
หนูไม่หิวจ้ะแม่ หนูว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว คนอะไรไม่รักษาสัญญา
เออนี่แม่หมู่เนี่ยลูกเขาอะเป็นอะไรใหญ่แล้วนะแม่นะ ข้าวปลาก็ไม่ยอมกินอยู่แต่ในห้องเนี่ย
นั่นสินะพ่อ ฉันว่าลองไปถามนางติ๋มมันดูบ้างเผื่อจะรู้นะ
กินข้าวกันก่อนแล้วค่อยไปเถอะนานะอ่ะ
โถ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  ก็ไอ้แก้วอ่ะมันไปหลงรักเจ้าชายรูปงามผู้สูงศักดิ์มันก็เลยต้องชีช้ำกล่ำปลีอยู่นี่ไง
เฮ้ย ทำไมมันไม่นึกบ้างนะว่าจะมีใครก็มาชอบสาวชาวบ้านที่อยู่แต่ในป่าอย่างเงี้ยไอ้ที่สัญญาก็แค่อยากได้ว่าวคืนเท่านั้นเอง
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละป้า น่าสงสารมันออกนะ
ไม่เป็นไรแม่พอจะมีทางแก้นะ
นางช้อนจึงปรึกษากับนายซ่อมและเดินทางเข้าวังเพื่อเล่าเรื่องราวให้ท้าวภูวดลมงคลราชทราบ
เจ้าบังอาจมาก พวกเจ้าเป็นชาวบ้านที่ต่ำต้อยกลับมาทวงสัญญากับกษัตริย์ช่างไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงทหาร นำทั้งสองคนนี้ไปประหารชีวิต
เสด็จพี่ หม่อมฉันว่าเราควรเรียกลูกปิ่นทองมาถามความจริงนะเพคะ ทำแบบนี้มันไม่เป็นธรรมกับสองคนนี้เลย
โอ้ยน้องนันทาเทวีจ๋าก็แค่ชาวบ้านธรรมดาทำไมน้องต้องสนใจด้วยเล่าจริงไหม
แต่นี่ก็ประชาชนของเรานะเพคะ ทหารจะไปตามตัวพระปิ่นทองมาเดี๋ยวนี้
พระเจ้าค่ะ
น้องนันทาแต่ว่า
ไม่มีแต่เพคะเสด็จพี่อยู่เฉยๆเถอะ
คือ จ๋อย
อ้าวมาแล้วเหรอลูกในลูกลองเล่าความจริงมาสิ
อืมเรื่องที่สองคนนี้พูดมาเป็นความจริงพระเจ้าค่ะ
งั้นลูกก็ต้องรักษาคำพูดของกษัตริย์
เออ
รีบไปรับตัวนางแก้วเข้าวังซะ
โอ้ยลูกไม่ได้ชอบนางแก้วจริงนะพระเจ้าค่ะอุเด็จพ่อช่วยลูกด้วยดี
โอ้ยไม่ได้หรอกจ้าลูกเพราะต้องอยู่เฉยๆเพราะแม่เขาสั่งแล้วงานนี้ตัวใครตัวมันนะลูกนะ
ฮะ โหเด็ดพ่ออ่ะไม่เด็ดเลย
นางแก้วเมื่อทราบว่าตนเองจะได้เข้าวังจึงดีใจมาก รีบแต่งตัวให้สวยที่สุดแต่ไม่ว่าจะพยายามแต่งให้งามเพียงไร ก็ยังคงเป็นแก้วหน้าม้าอยู่เหมือนเดิม เมื่อแก้วเดินทางมาถึงวัง พระปิ่นทองและท้าวภูวดล ต่างแสดงท่าทางรังเกียจนางแก้วเป็นอย่างมาก แต่โชคดีที่พระนางนันทาเทวีรู้สึกเวทนาและเอ็นดูจึงรับนางแก้วเป็นนางกำนัลของพระองค์ ตลอดเวลาที่แก้วอยู่ในวัง พระปิ่นทองไม่เคยชายตาแลแก้วเลยแม้แต่น้อย ซ้ำยังคิดวิธีที่จะกำจัดแก้วอีกด้วย
โหเด็ดพ่อเด็ดแม่ไม่น่าทำกับลูกแบบนี้เลยนะพระเจ้าค่ะ
โอ้ยเอาหน้าลูกแล้วเราก็หาวิธีการแก้กันทีหลังนะ
อืม
แต่ว่า
หืม
อืม
โอ๊ยนึกออกแล้ว
เว้ยเฮ้ยเจ้าหอยแมงภู่มีวิธีไรอ่ะเจ๋งหรือเปล่า
โอ้ยชัวร์แอนมั่นใจ
ไม่น่าจะเชื่อนะ
โอ้ยน้ำลายเต็มหูเบาๆเบาๆเออเออ
เฮ้ย อ๋อ เออใช่อีกนิดนึงอีกนิดนึงรายละเอียดอะ ข้อปลีกย่อยด้วย โอ้โหชัดเลยใช่เลยโอ้โหเจ๋งเป้งมากเลย
เป้ง
ขอไปอีกครั้งนี้ โอ้โหอันนี้ชัดเลยมีควิกด้วยมาใช่เลยแหมเจ้านี่นี่มีสมองเหมือนกันนะไม่ว่ามีแต่หัวมาตั้งไว้เฉยๆ
แหม เลี้ยงเจ้าเนี่ยไม่เปลืองข้าวสุกจริงๆ ได้การละงั้นพรุ่งนี้เราจะลงมือทันที
วันรุ่งขึ้นท้าวภูวดลมงคลราชและพระปิ่นทองจึงมีรับสั่งให้แก้วเข้าเฝ้า
นี่แก้ว ข้าขอถามอะไรเจ้าหน่อยนะ
ถามมากๆก็ได้เพคะ
คือว่า เราอยากรู้ว่าเจ้ารักลูกเราจริงหรือเปล่าเนี่ยฮะ รักที่อะไร รูปร่างหน้าตาหรือว่าที่ลูกเราเป็นนายแบบฮะบอกมาหน่อยสิ
อ๋อหม่อมฉันหลงรักพระปิ่นทอง เพราะ
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งรอโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอดถือใจ ว่าแม่นน้องเกี้ยวหาใส่ผู้ชายใด คุณกะได้สเปคน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมมีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เห็ดแนวเป็นพันจังเลยมันเป็นมาอีกวนอยากกินหอดสวนอายเอ้ยยำลึกอกลึก ลึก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  แล้วคืนเลยมันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติ
เราถ้างั้นเรามีวิธีพิสูจน์ความรักของเจ้านะดูสิว่าเจ้าจะรักลูกเราจริงหรือเปล่าเนี่ย
พิสูจน์ทำไมต้องพิสูจน์เพคะ แก้วบอกว่ารักก็คือรักไม่ได้หลอกลวงไม่ได้โกหกไม่ได้โกหกเพคะ
โอ้ยนั่นแหละ เราเชื่อหลักฐานเอาอย่างนี้ดีกว่านะเจ้าต้องไปนำเขาพระสุเมนมาไว้ที่เมืองนี้ให้ได้นั่นจะหมายความว่าเจ้ารักลูกของเราจริง
โอ้โห ให้ไปตัดเขา แต่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือให้เลยเหรอ
เฮ้ยเขาไม่สนถ้าเจ้าพยายามก็ทำได้อยู่แล้วเท่านี้ละอ๋อลืมไป เราให้เวลาเจ้าแค่7 วันเท่านั้นนะเจ้าต้องนำเขาพระสุเมนกลับมาให้ได้รู้ไหม
7 วัน มันไม่มีทางแน่ไม่มีทางแน่เลย
ไม่สนไม่รู้ไม่สน
วันรุ่งขึ้น แก้วจึงออกเดินทางไปเพื่อเอาเขาพระสุเมรุกลับมาไว้ที่เมือง ในขณะที่นางแก้วเดินทางอยู่ในป่า ก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานต่อเทวดาว่า ถ้าหากตนเป็นคู่กับพระปิ่นทองจริง ก็ขอให้ตนได้พบเขาพระสุเมรุ
เฮ้ยท่านเทวดาเจ้าขา หากว่าแก้วเป็นเนื้อคู่ที่แท้จริงของพระปิ่นทองแล้วก็ ขอให้แก้วได้พบกับเขาพระสุเมรุในเร็ววันด้วยเถิดเจ้าประคุณ
พกเอาแครอทมาฝาก นะอยากให้เธอได้เลย เพราะมีวิตามิน ไม่ต้องเกี่ยวขอแพ้
นั่นเสียงนักร้องที่ไหนมาร้องเพลงอยู่กลางป่านะ สงสัยจะมีคอนเสิร์ตต้องตามไปดูดีกว่า
ใครมาเฮ่ๆอยู่ตรงนี้เนี่ยใครกันนะที่แอบมองข้าอยู่ตรงนั้นออกมาบัดเดี๋ยวนี้เลย
ฉันเองจ้า
ใจ ตัวใจหมดละแหมคนหลอกหรือเนี่ยแหม
นางแก้วจึงเข้าไปกราบพระฤาษี และเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง
เรื่องมันก็เป็นแบบนี้นี่เอง มาเราจะช่วยเจ้าเอง เราจะทำศัลยกรรมแบบไม่ใช้คัตเตอร์เลเซอร์ไม่มีบาดแผลไม่มีผลข้างเคียงเอาละนะคอยดูนะพกเอาแครอทมาฝากแต่ก็กุยเอาโทษทีนะติดมากชอบมากเพลงนี้ เอาละนะเฮ้ย ขยุกขยุยขยุ่มขยุยม้วนเป็นวง กระมังถังแตก เพียง เป็นไง
สวยจังเลยอ่ะ ขอบคุณมากจ้ะท่านฤาษี
ดีใจมากเลย แล้วจะหาว่าคุยนะเท่านั้นยังไม่พอ เราจะมอบวิกอีโต้วิเศษไม่ได้ไว้ทาจักรแลนะ
เหรอ
ไว้ให้เจ้าไว้เป็นอาวุธติดตัว แต่ว่าสตัปุช้าก่อน เพียงคุณโทรมาภายใน10 นาทีนี้คุณยังจะได้เอ้ยไม่ใช่แม่เผลอไปหน่อยเลยแหมซื้อมาแล้วใช้ไม่ค่อยได้ผลนะ
เหรอ ของเชียวนะท่าน
นิดหน่อยนะอาชีพเก่านะอ่ะเอานี่หนังสือวิเศษนี่เห็นไหมล่ะโอ้ มันก็หลุยมัน เป็นไง กลายเป็นเรือเหาะแล้วมั้งล่ะ เจ้าสามารถจะเหาะเหินเดินอากาศไปได้ทุกที่เลยไม่ต้องเติมน้ำมันด้วยไม่ต้องเปลือง ประหยัดไฟและประหยัดพลังงาน เมื่อมันเหาะมาถึงพื้นมันก็จะหายไปเอง อยากใช้เมื่อไหร่ก็ได้ใช้ได้ทันทีเลย ไม่ต้องมีเงินเดือนให้มันด้วย
ว่าแล้วนางแก้วก็ขึ้นเรือเหาะเพื่อเดินทางไปยังเขาพระสุเมรุ แต่ยังคงสวมหน้าม้านั้นไว้ เมื่อพบแล้ว นางก็ใช้มีดอิโต้วิเศษฟันเขาแล้วยกขึ้นเรือ เหาะกลับมายังกรุงมิถิลาได้ทันเวลา
กลับมาแล้วจ้า ตุเลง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 เสด็จพี่ปิ่นทองจ๋า มาหาแก้วหน่อยสิ แก้วละคิดถึงพี่เหลือเกินนะ
จี ยายแก้วหน้าม้ากลับมาแล้ว แถมยังเอาเขาพระสุเมรุกลับมาได้อีกด้วย ทำยังไงดีล่ะเด็กพ่อ คราวนี้ลูกต้องแต่งงานกับยายหน้าม้านางเลิ้งนี่แน่ๆเลยอ่ะ
นี่เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะลูกนะ
เอาไงอ่ะ
เดี๋ยวพ่อจะส่งลูกไปอยู่กับท่านนะทัศมาลีที่เมืองโรม จะได้ไปไกลๆยายหน้าม้านี่
โอ้หม่อมฉันขอตามไปด้วยนะพะยะค่ะมีหอยน้อยอยู่ข้างๆอุ่นใจนะ
ก่อนออกเดินทาง พระปิ่นทองได้สั่งกับนางแก้วว่า เมื่อตนเดินทางกลับมา นางแก้วจะต้องมีลูกให้กับตน ไม่อย่างนั้นแล้วจะต้องถูกประหารชีวิต
เราจะไปเมืองโรม จะกลับมาไม่อยากจะกลับ แต่ถ้าเรากลับมาเมื่อไหร่อ่ะ เจ้าอ่ะจะต้องมีลูกให้กับเราทันที ไม่อย่างนั้นน่ะ เจ้าจะต้องตายสีม่อมแท่ง
ฮะมีลูกแล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงเพคะอ๋อเดี๋ยวก่อนสิเพคะอย่าเพิ่งไปสิคะเด็ดพี่โอ้ยเด็ดพี่ใจร้ายจงใจจะแกล้งเรา ดีละแก้วจะตามไป ด้วยเรือเหาะลำนี้
นางแก้วรู้ดีว่า พระปิ่นทองจงใจจะแกล้งนาง แต่นางแก้วก็ไม่ละความพยายาม ถอดหน้าม้าออก แล้วนั่งเรือเหาะไปยังเมืองโรม และไปขออาศัยอยู่กับตายายที่ชายป่า นางแก้วรู้ว่า พระปิ่นทองจะออกมานั่งเรือเล่น จึงถอดหน้าม้าออก แล้วมานั่งเล่นที่ท่าน้ำ พระปิ่นทองไม่รู้ว่า สาวงามที่ตนหลงรักคือนางแก้ว จึงวนเวียนไปเกี้ยวพาราสีอยู่หลายวัน
แต่เจอเธอ วันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีทีทีก็แบบมันตึกมันตักตึกตึกตัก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 ตักหรือว่ามันรักคนนี้
ส่งคำว่ารักไปหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอกราบหัวใจฉันนะพุ่งปิ๊บปิ๊บปิ๊บก็อยากจะกรี๊ดสุดเสียงว่ารักเธอ ใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีหยุ ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน มีตังค์เยอะและจะบอกรักกันทุกวัน ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ยคิดแล้วฟินปุดปุด
แล้วในที่สุด พระปิ่นทองได้แต่งงานกับนางแก้ว และในเวลาต่อมา นางแก้วก็เริ่มตั้งท้อง
ดูสิเร็วจังเลยเนาะแป๊บเดียวเองฉากเดียวก็ท้องแล้วอะเออน้องแก้วจ๊ะพี่ว่าน้องกลับไปเยี่ยมพระบิดาและก็พระมารดาของพี่ที่เมืองมิถิลาดีไหมจ๊ะ
น้องกำลังท้องอยู่
อือฮึ
คงเดินทางไม่สะดวกแน่เพคะ
อ๋อถ้างั้นน่ะพี่จะขอฝากแหวนวงนี้ไว้ให้ลูกของเรานะจ๊ะแล้วพี่จะรีบกลับมา come back again จ้า
แล้วพี่อย่าไปนานนะคะ
อุ้ยไม่นานละจ้า5 วันเองอะเล็กๆจิ๊บๆ
เวลาผ่านไป นางแก้วก็คลอดลูกชายและตั้งชื่อว่าพระปิ่นแก้ว
แต่บางหลังยังมีนครใหญ่เมืองไกลๆต่างประจักษ์ในศักดิ์ศรีนางกำเนิดเกิดแล้วแก้วมณีประชาชีเรื่องลือระบือไป ประชาชีเรื่องลือระบือไป นางแก้วเกิดมาช่างอาภัพตัวเป็นคนแต่นางเป็นหมาเพราะสวรรค์นั้นลิขิตทำให้อัปลักษณ์มีต้องตาเลยเป็นจุดอ่อนแห่งความรักของแก้วมณีหน้ามา เต็งตุเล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 ง ตุเลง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 โอ้ยอีปันอย่างนี้ไปแต่ว่าหัวใจงดงามนะเธอ